สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หลังบ้านลุงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เขาก็ไปทำบุญนะครับ ที่วัดบ้านกกตูมนะครับ เราก็มาทำงานนะครับ ทำงานต่อนะครับ ทำหน้าที่ของเรานะครับ <coughs> เราก็อยู่หลังบ้านนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครนะครับ เราก็มานั่งหลังบ้านนะครับ มันทำบุญอยู่ใกล้นะครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์ก็ไปเยอะนะครับ ไปเยอะนะครับ มันใกล้นะครับ ประมาณ 2 กิโลนะครับ จากนี่ไปนะครับ จากนี่ไปนะครับ จากกกอกไปกกตูมก็ไม่ไกลนะครับ 2 กิโลนะครับ ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ บ้านใกล้กันนะครับ ก็เป็นเครือญาติกันทั้งหมดนะครับ แถวนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลังบ้านลุงนะครับ เราก็จะไปดูนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าว่างเราก็จะมาตัดหญ้าตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ทำความสะอาดดีนะครับ มันขึ้นใหม่แล้วนะครับ นี่ มันขึ้นใหม่แล้วครับ มาดูนะครับ ตอนหลังน้ำลดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ น้ำก็เข้าภาวะปกติเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ไหลมาเร็วไปเร็วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขอนไม้ตรงนี้ก็ลอยมาติดก็นานแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ติดที่กอไผ่พอดีนะครับ นี่ เยอะนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ คือไฟไหม้นะครับ ที่ป่านะครับ เวลามันหักนะครับ ต้นไม้มันหักแล้วก็ไหลมากับน้ำนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ รอยไฟไหม้นะครับ นี่ ตัวนี้มาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำแรงไม่แรงนะครับ คิดดูนะครับ นี่นะครับ ติดตรงกอไผ่นี้นะครับ ถ้าไม่มีกอไผ่ก็ โอ้ ไปหมดนะครับ ดินนะครับ ยายก็ปลูกไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ น้ำก็เข้าภาวะปกติเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ เข้าภาวะปกตินะครับ นี่นะครับ หน่อไม้ขึ้นอีกแล้วนะครับ นี่ หน่อหนึ่งนะครับ นี่ นี่พี่น้องนะครับ หน่อใหญ่หายเลยนะครับ หน่อขึ้นมาใหม่อีกนะครับ <coughs> นี่นะครับ เศษซากอะไรนะครับ มานะครับ นี่ มากับกระแสน้ำนะครับ <coughs> นี่นะครับ ป้ายนะครับ <laughs> ความแรงของน้ำนะครับ นี่ นี่นะครับ โขดหินนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ น้ำแรงมากนะครับ นี่พับครึ่งเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เศษต่ออะไรมีอะไรนะครับ หน้าหนาวก็จะมีกะปูนะครับ ตรงลำห้วยตรงนี้นะครับ เป็นกะปู กะปูคายเนี่ยแม่พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ ศาล นี่นะครับ ที่ยายตั้งไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนลุงจะไปอะไรก็มาขอนะครับ มากราบไหว้ตลอดนะครับ ถ้าจะไปธุระที่อื่นนะครับ ที่ไกลๆ นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ มากับน้ำทั้งหมดนะครับ พวกนี้นะครับ นี่ ขอนไม้นะครับ นี่ นะครับ น้ำก็จะเข้าภาวะปกตินะครับ นี่ ก็จะเป็นโขดหินทั้งหมดนะครับ นี่ ถ้าตัดกิ่งไผ่นะครับ ทำให้มันสวย เก็บขยะอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ มันก็จะสวยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ น้ำไหลตลอดปีนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ว่างๆ ค่อยมาพัฒนานะครับ พัฒนานะครับ ตรงนี้เราก็ตัดหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังบ้านลุง ตรงนู้นเราก็จะไปตัดหญ้านะครับ ถ้าว่างนะครับ ตัดหญ้าให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ กิ่งไผ่ที่เราตัดลงมาก็จะเก็บมากองไว้นะครับ เก็บมากองไว้แล้วค่อยทำลายนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นกอหญ้านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ เราก็จะมาตัดมาเคลียร์ให้มันเรียบร้อยนะครับ ให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ ดูแล้วให้มันสะอาดหูสะอาดตานะครับ นี่นะครับ ขอนไม้มาใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ มากับน้ำนะครับ <coughs> ตรงตัวนี้มาตั้งนานแล้วนะครับนี่ เพราะว่ามันโดนไฟไหม้นะครับ มันหักแล้วก็มากับน้ำนะครับนี่ คุณบัวนะครับ คุณคณิงนิดนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เราก็จะมาตัดหญ้าตรงนี้นะครับ ถ้าว่างมีเวลานะครับ นี่ เคลียร์ออกทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ามันหมดฝนแล้วนะครับ มันก็จะรกรุงรังหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้ามีคนไม่หวังดีนะ มาหลบซ่อนตัวได้สบายนะครับ ตรงนู้นนะครับ เพราะว่ามันรกนะครับ บรรยากาศนะครับ ฟังเสียงน้ำไหลก็ โอ้ สบายใจนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ